สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาชม ต้นบอนสีเบบีของเรานะคะ มีต้นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะมาชมไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้คือชายชลนะคะ ตอนแรกมี1ใบนะคะตอนนี้ขึ้นมา2ใบแล้ว นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้สอพิญญานะคะ ตอน ซื้อมาใหม่ๆเขาจะมี2ใบนะคะ ใบนี้ กับใบนี้นะคะตอนนี้ ใบนี้นะคะท่านผู้ชมรู้สึกเขาจะทิ้งใบแล้วนะคะ เขาจะขึ้นใบใหม่ขึ้นมาแทนนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะตั้งแต่เอามา ต้นนี้ทอแสงนะคะ ตอนเอามาก็มีอยู่1ใบกับอีกกำลังขึ้นเล็กๆแต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมขึ้นสูงมากนะคะสงสัยว่า เขาต้องการแสงแดดนะคะเพราะว่าเราเก็บไว้ในบ้าน เดี๋ยวเราจะมีวิธี การอย่างไรต่อไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะเรามาดูต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ตอนเอามานะคะ มีอยู่1ใบนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นมาอีกใบนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนเอามา มีอยู่3ใบ3ใบ เขาทิ้งใบไปแล้วนะคะเห็นกิ่งเล็กๆไหมคะใบเล็กๆก้านเล็กๆนะคะ คือเขาทิ้งใบไปแล้วใบหนึ่งแต่ได้ ใบ ตัวนี้นะคะกำลังเป็นหลอดๆนะคะ ขึ้นมาแทนที่นะคะ นั่นก็คือ กุมภกรรณนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะก็ได้มา3ใบแต่ทิ้งใบไปแล้ว อีกใบหนึ่งก็ขึ้นมาแทนนะคะ ส่วนใบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ หนุมานอมพลับพลา เอามา ใบเดียวนะคะตอนนี้ ท่านผู้ชมมาดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเหมือนเขาจะแทง หลอดออกมานะคะแต่ว่า ยังไม่ใช่นะคะ แต่ตอนเอามายังไม่มีการโผล่แบบนี้นะคะก็คือมีใบเดียวนะคะ มีใบเดียวลำต้นเขาก็จะ ไม่ใช่ลำต้นสิก้านใบเขาก็จะมีก้านเดียวแล้วไม่มีตัวนี้โผล่มานะคะแต่ตอนนี้ จะว่าเป็นใบก็ไม่ใช่นะคะ เขากำลังโผล่ออกมา กระถางก็เหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนให้เขานะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาต้องการแสงแดดนะคะเราเก็บไว้ในบ้านนะคะ ทีนี้ เราต้องพาน้อง เบบีออกนอกบ้านแล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะต้องการแสงแดดมากเลย ไม่ได้แล้วอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วท่านผู้ชมต้องรีบพาออกนอกบ้านนะคะเห็นไหมคะใบนี้ขึ้นมาใหม่ก็ยังไม่กัดสีนะคะสำหรับชายชลนะคะ แต่เขาจะสูงกว่าต้นเดิมนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม สูงกว่าต้นเดิม2 เท่านะคะ ต้องรีบเอาออกแดดแล้ว เพื่อที่จะให้เขาได้รับแสงแดดไม่ต้องยืดหาแสงแดดอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาเขาออกนอกบ้านนะคะท่านผู้ชมตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเอาออกมานอกบ้านแล้วนะคะ พาต้นหนุมานอมพลับพลากุมภกรรณ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ถาดนี้ก็จะมี3ต้นนะคะ เราจะมีถาดรองน้ำนะคะ เพราะว่าเขายังต้นเล็กอยู่นี่ค่ะ ออกมาอยู่นอกบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลัวอย่างเดียว มีตั๊กแตนอยู่นะคะกลัวตั๊กแตนจะมากัดต้นอ่อนของเขานะคะ จะเปิดไว้อย่างนี้นะคะจะไม่เอาอะไรคลุมนะคะ เสี่ยงนิดหน่อยนะคะ ส่วนต้นนี้ นี่ค่ะ ทอแสง มีทอแสงต้นนี้นะคะท่านผู้ชมชายชล เสี่ยงนะคะไม่เอาอะไรปิดเลยนะคะ สอพินยานะคะ2ใบ3ใบกับเขากำลังจะทิ้งใบนะคะ ไอ้ที่เห็นขาวๆนะคะเราใส่ปูนขาวเปลือกหอยกันเชื้อรานะคะ วันนี้เราจะเปิด ผ้าคลุมนะคะสำหรับต้น รวยล้นฟ้านะคะ <coughs> ซื้อมามีอยู่1ใบนะคะแต่ตอนนี้ มีทั้งหมด4ใบแล้วนะคะ วันนี้เราเปิดถุงคลุมออกนะคะท่านผู้ชม เราซื้อมาเป็นใบนี้นะคะกัดสีอ่อนๆนะคะ แต่ตอนนี้4ใบแล้วนะคะ แล้วก็สีบุรีรัมย์นะคะตอนซื้อมา2ใบ ตอนนี้3ใบนะคะ วันนี้จะเปิดถุง พลาสติกคลุมออกนะคะจะไม่คลุมเลย เสี่ยงนะคะแต่ก็ต้อง ลุ้นเพราะว่าเขาจะได้ต้นแข็งแรงนะคะ เจออากาศอ่อนๆ แต่ก็เอาไว้ใต้ต้นไม้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ไม่งั้นก็ไม่แข็งแรงไม่เจอแสงแดดนะคะ แสงแดดอ่อนๆยามเช้า ไม่กัดสีเลย กัดสีอยู่ใบเดียวนิดๆรวยล้นฟ้า สีบุรีรัมย์ ขึ้นมาใหม่ก็ยังสีอ่อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจกันตลอดนะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ